ยังจำได้กันใช่ไหมครับ หน้านี้ที่เราเลือกเลือกไว้เมื่อกี้ อันนี้ก็ เป็น เพิ่มไปยังหน้าหลัก พอเราเลือกติดตั้งแล้วเมื่อกี้ตรงนี้มันมันจะกลายเป็นเปิดกับเพิ่มไปยังหน้าหลัก เราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนให้ไปเพิ่มไปยังหน้าหลักนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ที่หน้าหลัก กดตกลงนะครับ กดตกลงไปหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง san หลงเน็ตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอน หรือแนะนำเกี่ยวกับการโหลดแอปนะครับ เป็น แอปที่อยู่ในทีวีเพื่อวางไว้ที่หน้าจอหลักนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นี่จะเป็นรีโมท รีโมทเราก็กด ตัวมุมขวาบนสุดนะครับ ตรงที่ซอส อืม มันจะขึ้นมาหน้านี้ เราก็เลื่อนลงมาเลย เลื่อนลง มาที่ ตัวตั้งค่าที่เป็นรูปเฟืองนะครับ เลื่อนขึ้นไป ก็ไปตรวจสอบตรงสถานะก่อนนะครับ ว่าทีวีได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือยัง เนี่ยตอนนี้ไปตรงไหนแล้วเอ่ยอ๋อนี่ เชื่อมต่อแล้วถ้าใครยังไม่เชื่อมต่อนะครับ ก็กดมันมีลูกศรขึ้นบนไป อ่าอันหนึ่งคือลูกศรตัวนี้นะครับ ที่ชี้ขึ้นบนเรากดขึ้นบนหนึ่งครั้งนะครับ และเลือกตั้งค่าเครือข่าย ถ้าทีวีของท่านใด นะครับ ที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แบบไร้สาย ถ้าใครที่ ใช้แบบเคเบิลก็ เป็นสายแลนก็เลือกที่เคเบิล ตรงนี้คือ Wi-Fi ไม่ต้องใช้สายเกะกะนะครับ เราก็กด ค้นหาเลย ตอนนี้ก็ได้เชื่อมต่อไปแล้ว ใครยังไม่เชื่อมต่อ ก็สามารถเข้าไปเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะย้อนไปก่อน เพราะว่าตัวนี้ได้เชื่อมต่อไปแล้ว อันนี้ก็ย้อนไปก่อนนะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่หน้า Smart Hub เลยก็ได้ หรือว่ากดที่รีโมทเป็นตัวซ้อนนี่นะครับ วันนี้จะแนะนำตัว Samsung ก่อน อืม แล้วเราก็ เราจะโหลดแอปนะครับ นี่มาแนะนำการโหลดแอป แล้วก็เลื่อนมาที่ตัวตรงนี้นะครับ นี่ที่เป็น เขียนว่าแอปตรงนี้นะครับ วงกลมสี่วงกดตกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ตกลงไปหนึ่งครั้ง นี่เลย เราจะเลือกแอปตัวนั้นมันจะขึ้นไปหน้านี้นะครับแอปที่ที่ติดตั้งแล้วมันก็จะขึ้นว่าติดตั้งแล้ว นะครับแต่ถ้าเราอยากได้แอปตัวไหนเราก็เลือกมันจะมีหมวดหมู่การเลือกนะครับนี่ติดตั้งแล้วก็ก็บอกว่าติดตั้งแล้ว เราจะเลือกโหมด กีฬาเราก็เลือกกีฬา แอปฆ่าเวลาก็ได้เราเลือกแอปฆ่าเวลาลองเลือกดูนะครับ กดตกลงไปหนึ่งครั้งครับกดตกขึ้นลงนะครับขึ้นลงตกลงซ้ายขวาตกลงตรงกลาง ตอนนี้เรา จะไป เลือกตัวไหนก่อน สมมุติว่าเราจะโหลดตัวไหนดี ตัวบนนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ เป็นแอปฆ่าเวลากดตกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีวีก็จะถามติดตั้งแล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับติดตั้ง ทีวีตัวนี้ยังไม่เคยได้ลงชื่อเดี๋ยวเราจะเข้าไปลงชื่อกันก่อนนะครับ กดลงชื่อกดตกลงไป มันก็มีให้เลือกลงชื่อนะครับสร้างบัญชีถ้าเรายังไม่มีเราก็เลือกที่สร้างบัญชีก็ได้ สร้างบัญชี
อ๋อเดี๋ยวบัวเอาซีนได้เลยซีนอะไร ซีน ซีนซีน
แล้วก็กดยอมรับนะครับในนี้ก็กด มันจะมีข้อตกลงเงื่อนไขเราก็ตกลงยอมรับไปเลย ทีนี้เราก็พิมพ์อีเมล แล้วก็รหัสผ่านไว้ให้เรียบร้อยนะครับนะครับอันนี้พอเรากด
เป็นอันนี้
เข้าไปเราก็คีย์ตัวอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับอย่าลืมทำขั้นตอนนี้นะครับไม่งั้นมันจะไปขั้นตอนอื่นลง
พอเราอื่นไม่ได้
Gmail ไปเรียบร้อยแล้วนะครับใส่รหัสไปเรียบร้อยจะมาให้เราลงชื่อในหน้านี้เราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดถัดไป มันก็จะอ่าเราจะสร้าง บัญชีเสร็จแล้วพอเราสร้างบัญชีเสร็จ มันก็จะมาหน้านี้ ยังจำได้กันใช่ไหมครับหน้านี้ที่เราเลือกเลือกไว้เมื่อกี้อันนี้ก็ เป็น เพิ่มไปยังหน้าหลักพอเราเลือกติดตั้งแล้วเมื่อกี้ตรงนี้มันมันจะกลายเป็นเปิดกับเพิ่มไปยังหน้าหลักเราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนให้ไปเพิ่มไปยังหน้าหลักนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ที่หน้าหลักกดตกลงนะครับกดตกลงไปหนึ่งครั้ง นี่ตอนนี้ มันก็จะอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็เลื่อนได้เลยว่าจะให้มันไปอยู่จุดไหน อ่าตอนนี้มันก็ขยับไปเราอยากให้ไว้อยู่ใกล้ YouTube ก็กดตกลงไปเลยนะครับกดตกลงไปหนึ่งครับ ตกลงคือ enter ตรงนี้นะครับตกลงตรงกลาง เนี่ยครับมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละแค่นี้เองครับง่ายๆถ้าเราจะหาอย่างอื่นอีกเราก็ย้อนกลับไปหน้าเดิมก่อนไปหน้าหลักก่อน ทีนี้ก็กดปุ่มย้อน return นะครับเราก็กด return ไปหนึ่งครั้ง ออกจากหน้านี้เราอยากได้แอปใหม่เราก็เข้าไปดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมสมมุติว่าเราอยากได้อันนี้ด้วยอ่าเนี่ยสอนให้จะแนะนำให้อีกอันหนึ่ง กดปึ้ง ก็ดาวน์โหลดตรงนี้เราก็กดตกลง ที่ติดตั้งตรงนี้ปึ้ง หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้มันก็โหลดอยู่ อ่านี่ถือว่าโหลดเสร็จแล้ว เราก็เลื่อนถ้าเราจะเพิ่มมาที่หน้าหลักที่แถวด้านล่างเมื่อกี้เราก็ กดเลื่อนนะครับ อ่าผมกดพลาดแล้วไปกดเปิด อันนี้นะครับ อ่าย้อนมาละ กดเพิ่มไปยังหน้าหลักนะครับตกลงนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปที่หน้าหลักแล้วเราก็กดลูกศรซ้ายขวาตรงนี้นะครับ เพื่อในการเลื่อนเราจะให้มันไปอยู่ใกล้ตัวเมื่อกี้กดตกลงได้เลยนะครับตกลงปึ้งมันก็จะไปอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะ กดออกไปจากหน้านี้ได้เลยก็กดออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับกด exit หรือว่า return ไปทีละหน้าก็ได้แล้วกด exit ตัวนี้ออกไปเลยก็ได้ ปึ้ง มันก็จะออกมาหน้านี้นะครับแล้วก็ ปุ่มของเราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ นี่ครับ อยู่นี่เลย นะครับ เดี๋ยวถ้าเราจะเข้าไปดูว่าแถบเมื่อกี้ของเรา จะอยู่ที่หน้าหลักหรือยังแล้วกดที่มุมขวาบนสุดนะครับตัวปุ่มซอสตรงนี้ กดปึ้งทีเดียวแล้วมันก็จะอยู่ที่แถวล่าง ลอง กดเลื่อนมากดเลื่อนเมื่อกี้มันอยู่ด้านบนเรากดเลื่อนมาที่แถวล่างนะครับตอนนี้อยู่ตรงนี้ นะครับเหมือนกับจะเป็น cursor แหละอยู่ตรงนี้ เราก็กด กดเลื่อนมาทีละขั้นตอนเห็นไหมครับที่เราเลือกไว้เมื่อกี้คือตัวนี้ แล้วก็อันนี้มีสองแอปที่เราเลือกมา สามารถย้ายได้ตลอดนะครับ เรากด ลงมาข้างล่างปุ่มข้างล่างก็คือ เราจะเอาออกไปเลยก็ได้เหมือนแอปนี้เราไม่ใช้แล้วกดเอาออกก็ได้สมมุติว่าเราไม่เอาแล้วแอปนี้เรากดตกลงนะครับตกลงมันก็จะเอาออกมันถามให้เรายืนยันเราก็กดยืนยันไปเลยนะครับเอาออกแอป ไปจากหน้าหลักถ้าเราจะโหลดใหม่เราก็เข้าไปในแอปเหมือนเดิม หรือว่าเราจะย้ายจากตัวนี้นะครับเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ เราอยากจะย้ายเราก็กดลูกศรนะครับลงหนึ่งครั้ง อ่ามันมีย้ายกับเอาออกทางนี้เราจะย้ายนะครับเรากดตกลงที่ย้าย แล้วก็เลื่อนนะครับเราจะเลื่อนไปไว้ตรงไหนหลัง Apple ที วี สมมุติเราย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับกดตกลงได้เลย อ่ามันก็จะย้ายตำแหน่งให้เราแค่นี้เองครับง่ายๆ ถ้าใครที่ ชมแล้ว แล้ว ไม่เข้าใจก็เม้นมาสอบถามได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวจะตอบให้หรือว่าใครอยากให้ทำคลิป อะไรเพิ่ม อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับทีวีเรื่องอะไรก็เม้นมาได้นะครับเดี๋ยวจะทำมาให้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ